ถ้าใส่แบบนี้มันอันตรายถ้าเผื่อใช้นานตายครับเผาวัดพี่พี่ครับผมเดี๋ยวข้างบ้านเขาคอมผมก็ประมาณ2,000 2,000กว่าๆฟรีไม่ได้หรอพี่ใช้เขาขึ้นให้ครับฟรีไม่เหรอเขาขึ้นให้ฟรีครับแต่แต่ลมราคาก็2,000กว่าครับผมเป็น ขาบอกเป็นล้อดำเขาบอกเป็นล้อดำแค่นอนแล้วปวดหลังมากเลยดีดีต้องยกย่องทางนี้มันเทียบมากเทียบไอ้เนี่ยเลือกหมุนนี้ไม่ดีผมจะเลือกไอ้เจาะจะเจาะนี่มันเพราะประหยัดมาดูราคาดีหมุดเราเปลี่ยนได้ใช่มันก็เปลี่ยนได้ไงพี่ไอเนี่ยไอเนี่ยถ้าใส่แบบนี้มันอันตรายถ้าเผื่อใช้นานตายแล้วเหาวัดพี่พี่ เดี๋ยวข้างบ้านเขาได้ยินว่าใครเสียชีวิตไอ้นี่ยางหกสิบตับเก้าสิบครับไอ้นี่สี่ห้ารับเก้าสิบครับก็ลองลอใส่ล้อหน้าครับเด็ดเด็ดบรรลัยจานบรรลั บันอะไรบันได้แต่อย่าให้บันไลแล้วกันช่างช่างบันอะไรก็บันได้แต่อย่าให้บันไลแล้วกันไปอีกจานเบรกนะไม่ใช่ล้อล้อที่เปของโยโกะเนี่ยพี่ซื้อแบบผมเนี่ยก็ดีแล้วโยโกะมันทนมม้ไได่ ดูไม่น่าเลยดูเก็บิ๊กเกองลออของแม่เลไดเลยดูโมน่าอันนี้พิธีงานอะไรนี่ไงพระเบบต้องทำมันใช่ไหมตัวดีดี้ไปหาทำมันใช่ไหม ไมเยเนี่ยดีเขียวนี่ใส่รถเขียวแล้วโคตรสวยอ๋อมันกึนเข้าสีรถอ๋อมันเข้ากเกนกับชุดสีนี่ว่าอย่างนี่โหจำโคตรสวยก่อนนี้อยู่ชอบใส่รอเยไอ้เนียมร้เอ่อไอ้เนียมมันค่าว่าไปรอดการ เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อเปตัดต่อเดี๋ยวผมจะกันสั่นแล้วก็ลงจะลงเป็นบังลงเป็นอาทิตย์ลงเป็นวันวันดาเนะเอใเลกกนเ่าทเสร็แล้วกินเลยเ็บท้องนวม่นกินไได้หอห้ามกินลกินอเป็นล้อแดง

ไปเที่ยวฟินอ่ะฟินตนแล้วหลังก็คืนผมครับคืนผมไม่คืนได้ไหมไม่คืนก็เอาตังค์มาครับเนี่ยถ้างัดยางออกไงไอยางใหญ่ยังไงงัดยากใช่ไหมที่ ได้รไม่แก่ผมเพิ่งีเองยีุ่านี้30เองี่ใบแก้วนะอ่แใบามใบทีใบพี่มาเยอะมันไม่ีกบสองอยู่กับพี่น้องอยู่ด้วยกันสองใบก็พอแล้ว่งโอ้แล้วพ่ถาเนี่ย อีนี้สุดท้ายครับโอ้โหโคตรหล่อเลยโคตรหล่อไอ้ที่นั่งก็อยู่สคนเนี่ยที่ไหนก็ได้เลโคตรหล่อเลยครับหน้าเป็น4 5สี่ห้าับเก้าับเป็น60สิบับเก้าสิบครับมองบาตัวนี่ โคตรหล่อเลยครับโคตรหล่อเลยครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปนแคน่นี้นะครับผมสไลด์คลิปนี้